ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กจากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าดูไม่ยากเพราะว่าที่ดินเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลทุ่งพึ่งครับอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่สามไร่สองงานกับอีกหกตารางวา แล้วก็เสนอขายในราคาขายเหมาขายยกแปลงครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นซึ่งตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บนทางสาธารณะถือว่าทางด้านของหน้าแปลงที่ดินนะครับ ที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูตรงเครื่องสูบน้ำตรงนี้ก็คือว่าบริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะฮะจะอยู่ทางด้านของทิศใต้จะมีในเรื่องของลำเหมืองลำน้ำสาธารณะที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินซึ่งทางเจ้าของในวันนี้นะฮะเขาก็มาตั้งเครื่องสูบน้ำที่นำน้ำเข้าไปทำนาในบริเวณของแปลงที่ดินครับ ทางสาธารณะทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะก็มีลักษณะเป็น ลูกลังบดอัดรถสามารถสวนเลนได้ต้องบอกว่าทางเนี่ยเขาเว้นเอาไว้ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะดูจากแนวคันเขตแปลงที่ดินของเราในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ทำการรางวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเรื่องของเสาหมุดเสาหลักเสาหินนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนครับณปัจจุบันนะที่ดินเนี่ยเป็นนาครับก็เป็นไปตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะแล้วก็มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตร ซึ่งทางด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะฮะแล้วก็น้ำประปาไฟฟ้าเนี่ยจะมาทางด้านของทิศตะวันตกก็คือว่าเพื่อนบ้านของเราในวันนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศของหน้าแปลงที่ดินนะฮะว่าที่ดินแปลงนี้มันดูไม่ยากเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับลักษณะของดินเนี่ยเป็นดินร่วนปนทรายสามารถที่จะทำการเกษตรทำการเพาะปลูกได้นะฮะอย่างปลูกข้าวเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำกันได้ดี ที่ดินเนี่ยถือว่าไม่ต่ำจากถนนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น มีต้นแจงนะครับก็จะมีต้นไม้แต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ทางด้านของหน้าแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะฮะจะห่างจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกเนี่ยอยู่ทางด้านของทางเข้าเนี่ยเราเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะแต่ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากถนนคอนกรีตเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้น ซึ่งในอนาคตนะฮะผมก็ คิดว่านะฮะจะจะเป็นทางสาธารณะคอนกรีตตัดผ่านบริเวณของหน้าแปลงที่ดินของเราอยู่แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ผมมาอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเมตรครับท่านผู้ชม เนี่ยนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของเสาหลัก ส่วนทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะฮะก็จะอยู่ทางด้าน ทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเมตร ลักษณะท้ายแปลงที่ดินนี้ก็จะมีกลุ่มต้นไม้นะฮะก็จะเป็นต้นแจงต้นสะเดา เนี่ยนะครับทางด้านของซ้ายมือเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยนะฮะน้ำประปาไฟฟ้าจะต่อ มาทางด้านของทิศตะวันตกทางด้านของเพื่อนบ้านของเราในวันนี้นะฮะ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากอำเภอหนองขาย่างนะครับอยู่ที่หกกิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยแค่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจแล้วก็เดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะฮะก็โดยประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะทำฟาร์มเล็กๆนะฮะหรือว่าจะปล่อยให้เช่าก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อเป็นสมบัติของสะสมนะฮะเอาไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะฮะเป็นที่ดินแปลงเล็กก็สามารถที่จะซื้อได้นะฮะปลูกบ้านทำโคกหนองนาเนี่ยเหมาะมากเลยนะถ้าจะทำโคกหนองนาเพราะว่าสามารถที่จะ ลงทุนได้เพราะว่าเป็นแปลงที่ดินที่น้ำไม่ท่วมแล้วก็เป็นที่ดินขนาดเล็ก เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะฮะก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะฮะแล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะมาดูที่ดินเนี่ยสามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันนะครับที่ดินแปลงนี้ตั้ง Google Map นะครับมาดูไม่ยากนะฮะตั้งมาที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกจังหวัดอุทัยธานีนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะอยู่ต้องบอกว่าอยู่ทางด้านหลังของโรงเรียนนะฮะเป็นทางสาธารณะต่อออกมา ตลอดแนวนะครับท่านผู้ชมที่ผมวิ่งมาอีกทางด้านหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะก็ลองมาพิจารณานะครับลองมาดูสถานที่กันจริงๆก่อนเอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ